สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ ทาง GPX นะครับ มีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่มาแนะนำก็คือ New GPX Pops 110 มาพร้อมเครื่องยนต์พิกัดใหม่ 110 cc 4 จังหวะ เทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI นะครับ ที่ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 4 เรียบร้อยแล้ว ตัวรถมีดีไซน์สุดแนว ฟังก์ชันเด็ดรอบคัน มาพร้อมระบบไฟส่องสว่างแบบ Full LED Lighting System มาพร้อมกับการออกแบบโคมไฟหน้าและไฟท้ายที่โดดเด่นล้ำทันสมัย ให้แสงสว่างที่คมชัดนะครับ ในดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เรือนไมล์แบบ Semi Digital Meter ผสมผสานดีไซน์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กับกลิ่นอายความคลาสสิกได้อย่างลงตัว โดยตัวรถรุ่นนี้จะมีราคาแนะนำขายอยู่ที่เพียง 49,000 บาทเท่านั้นครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปดูตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของทาง GPX ทั่วประเทศครับ เอาละครับกลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีกระแสมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับการปรับขนาดเครื่องยนต์ของรถสปอร์ตเรพลิก้าในคลาสเล็กโมเดลหนึ่งเดียวของ Honda อย่างเจ้า CBR 250 RR ที่มีข่าวว่าจะมีการอัพขนาดความจุเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ประมาณ 300-400 ซีซีและจะวางจำหน่ายในรูปแบบโมเดลสากล ซึ่งล่าสุดนะครับเราได้มีคำตอบจากทางผู้ผลิต มาเพื่อให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณากันว่ามันจะมีลุ้นมากน้อยขนาดไหน ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่า Honda CBR 250 RR นั้นจะเป็นโมเดลที่มีวางจำหน่ายเฉพาะในประเทศแถบเอเชียเท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่ทุกประเทศนะครับที่จะมีโมเดลนี้วางจำหน่าย เพราะทางฝ่ายการตลาดต้องมองเห็นถึงศักยภาพของผู้บริโภค และความต้องการของกลุ่มผู้ใช้งาน ซึ่งในปัจจุบันนั้นนะครับจะมีกลุ่มในประเทศอาเซียนเพียง 3 ประเทศที่ได้วางจำหน่ายโมเดลนี้นะครับก็คืออินโดนีเซียที่เป็นผู้ผลิตหลักทั้งตัวรถและก็ชิ้นส่วนนะครับประเทศมาเลเซียที่เป็นการนำเข้ามาจากอินโดนีเซียทั้งคัน และประเทศไทยเราครับที่เป็นการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับซึ่งจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของรูปลักษณ์และก็ประสิทธิภาพของตัวรถ และก็ 4 ประเทศนี้เท่านั้นนะครับที่มีโมเดลนี้วางจำหน่ายอยู่ ส่วนตลาดใหญ่ที่สุดของโลกอย่างยุโรปนั้น Honda เองไม่ได้จัดโมเดล CBR 250 RR นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด เพราะว่าในกลุ่มรถสปอร์ต fairing นั้นจะเริ่มต้นด้วย CBR 500R นะครับไม่มีแม้แต่ CBR 125R หรือว่า CBR 300R ในปัจจุบันนี้แล้ว และในทางกลับกันครับ ในกลุ่ม Naked Sport จะเริ่มต้นที่ CB 125R ที่ใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต และขยับข้ามไปที่ CB 500F เลยนะครับเสียเป็นส่วนใหญ่ โดยจะมีเพียงบางประเทศเท่านั้นที่ยังมีตัวเชื่อมอย่าง CB 300R เป็นตัวที่ทำให้กลุ่มผลิตภัณฑ์มีความต่อเนื่องกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และด้วยเหตุนี้เองมีกระแสข่าวลือเกิดขึ้นว่าทาง AHM นะครับผู้ผลิตหลักจากทางฝั่งอินโดนีเซีย จะทำการขยายขนาดความจุเครื่องยนต์ 2 ลูกสูบลูกใหม่นะครับให้มีความจุอยู่ที่ประมาณ 300-400 ซีซี โดยจะปรับให้กำลังเครื่องยนต์ปัจจุบันที่ 41 แรงม้า เพิ่มขึ้นนะครับให้ทะลุระเบียบของใบอนุญาตขับขี่แบบ A License ที่จะมีกำลังเครื่องยนต์สูงสุดไม่ต่ำกว่า 53 แรงม้า และจะวางตำแหน่งเพื่อต่อสู้กับ Kawasaki ZX4R ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ รวมไปถึงคู่แข่งขาประจำอย่าง Yamaha YZF R3 ที่ถือครองเจ้าตลาดรถสปอร์ต Full Fairing ในคลาสไม่เกิน 400 ซีซีอยู่ณตอนนี้นั่นเอง จากข้อสงสัยทั้งหมดแล้วก็กระแสข่าวลือตรงนี้นะครับ ทางเว็บไซต์วลังกเซฟนะครับสื่อ2ล้อชื่อดังจากอินโดนีเซีย ได้ทำการยิงคำถามนะครับที่เราสงสัยต่อคุณแอนดี้วิจายาหนึ่งในผู้บริหารของ AHM นะครับ โดยมีการยิงคำถามแบบตรงไปตรงมา แล้วก็เราได้คำตอบที่ค่อนข้างจะชัดเจนครับ โดยคำถามก็คือ CBR 300 RR คันนี้ส่งออกไปยังประเทศใดบ้างนะครับ โดยทางคุณแอนดี้ได้ตอบว่าต่อจากนี้เราจะส่งออกแบบ CBU ไปยังประเทศไทยและมาเลเซีย ในขณะที่เราจะส่งชิ้นส่วนโดยแบบ Complete Knockdown หรือว่า CKD ไปยังประเทศญี่ปุ่น แต่ก็คำถามตอบมาที่สำคัญนะครับ เหตุผลที่ AHM ไม่ยอมส่งออก CBR 250 RR คันนี้ไปยังยุโรป จะทำให้มีรุ่น 300cc สำหรับตลาดโลกหรือไม่ คำตอบน่าสนใจมากครับว่าโดยพื้นฐานแล้วเราไม่ได้ตัดความเป็นไปได้นี้ออกไปนะครับ ซึ่งหมายถึง CBR 300 RR หรือว่า 400 RR และแน่นอนว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนา โดยตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์รูปแบบเกียร์อัตโนมัติ ส่งออกไปยังกลุ่มประเทศเอเชีย ดังนั้นหากมีความต้องการ เราก็พร้อมสนับสนุนและก็พร้อมที่จะเจาะตลาดที่ใหญ่กว่าอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะยังไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ของโมเดลนี้ออกไป นั่นก็คือ CBR 300 RR หรือว่า 400 RR แต่เท่าที่เราดูแล้ว ยอดการจำหน่ายของ Honda CBR 250 RR รุ่นล่าสุดนี้นะครับ ก็เป็นไปได้อย่างสวยงาม การขยายไปสู่ตลาดระดับสากลก็เป็นอีกหนึ่งความทะเยอทะยานของทาง AHM หรือว่า Astra Honda นะครับ ซึ่งก็ต้องมารอติดตามกันว่าทางผู้ผลิตจะเดินหน้าพัฒนาโมเดลนี้ต่อไป หรือจะเปลี่ยนแนวทางไปใช้การเพิ่มขนาดเครื่องยนต์ตามที่ตกเป็นข่าว หรือจะเดินตามรอยของคาวาซากิในการปรับมาใช้เครื่องยนต์แบบ 4 ลูกสูบตาม ZX25R ที่ปัจจุบันเองก็ยังไม่นับว่าเป็น global model นะครับที่มีการวางจำหน่ายในระดับสากลทั่วไปนะครับ ทั้งหมดนี้เราต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ ขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.